ประกาศจุดยืนของแต่ละพรรคก่อนที่จะเข้าร่วมก่อนหน้านี้คุณผู้ชมคะบอกว่า
ครับ
นโยบายของเรา
อืม
ต้องได้รับการนำไปพิจารณาแล้วนำไปสู่การถอดออกมาเป็นนโยบาย เพื่อนำไปปฏิบัติแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนจริงๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวในช่วงนี้นะคะเราจะไปพูดคุยกับรองโฆษกพลังประชารัฐคุณธนกรวังบุญคงชนะเพราะว่าพลังประชารัฐเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้นะคะซึ่งตอนนี้คุณธนกรอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณธนกรคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านพิธีกรทั้งสองครับ
ค่ะคุณธนกรคะสรุปแล้ววันนี้เก้าอี้รัฐมนตรีตามที่มีการนำเสนอข่าวคาดการณ์กันไปมีตรงไหนที่มีการปรับมีการเปลี่ยนหรือว่าคาดเคลื่อนไหมคะ
ครับ
คือคือตรงนี้ ท่านหัวหน้าพรรคกับท่านเลขากำลังดำเนินการอยู่นะครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งผมเชื่อว่า ใช้เวลาอีกไม่นานก็น่าจะเสร็จเสร็จทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ตอนนี้ท่านกำลังหารือกันอยู่ครับ
ครับ ที่บอกว่าไม่นานนี่สัปดาห์หน้าพอจะเห็นความชัดเจนไหมครับ
คือ ผมเข้าใจว่าทางท่านหัวหน้าพรรค ท่านอุตตมะคงท่านบอกยืนยันมาแล้วว่าท่านจะทำให้เร็วที่สุดครับ
ครับครับ
ครับ
แล้วแบบนี้เองคือขัดตรงๆเลยนะครับเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยตอนนี้ยังมีการเจรจาอยู่ไหมครับในตำแหน่งนี้นะครับ
ครับ ผมเข้าใจว่าก็คงมีการหารือกันอยู่นะครับ ครับ
อืมยังไม่สามารถบอกรายละเอียดเราได้ใช่ไหมครับ
เพราะว่ามัน มันอยู่ในช่วงกำลังยังคุยกันอยู่ฮะผมก็เลยไม่กล้าที่จะบอกว่ามันจบแล้วหรือไม่อย่างไรนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ย
อืม ครับครับ
หลายๆอย่างเนี่ยมันมันคงจะใกล้จะจบแล้วนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับเพราะว่ามัน วันนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยก็รอรัฐบาลใหม่อยู่นะครับ
ค่ะคุณธนกรคะคือรายงานกับกระแสข่าวที่เกิดขึ้นตลอดทั้งสัปดาห์หลังเข้าสภาไปโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีทราบอยู่แล้วว่าพลเอกประยุทธ์จะได้นั่งเก้าอี้นายกต่ออีกสมัยแต่มันมีกระแสข่าวบอกว่าอาจจะมีการขอโควต้ารัฐมนตรีบางกระทรวงนี่คืนเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะส่งผลให้บางพรรคเนี่ยไม่พอใจในระหว่างเส้นทางนี้เนี่ยมีการคิดเอาไว้ไหมคะว่าคาดการเอาชนิดที่ว่าเลวร้ายที่สุดเดียวกันไม่ลงตัว
ครับ
รัฐบาลจะระส่ำไหมคะ
ผมว่าเรื่องนี้ สุดท้ายแล้วเนี่ย
ค่ะ
คงทำความเข้าใจกันได้นะครับ
ค่ะ
คงไม่ส่งผลอะไรกับการร่วมรัฐบาลนะครับและก็เมื่อ
ค่ะ
มีการเมื่อโปรดเกล้าท่านนายกลงมาแล้วมีนายกอย่างเป็นทางการนะครับท่านนายกเองเนี่ย ท่านก็มี อำนาจตามกฎหมายนะครับในการที่พิจารณาครม.ด้วยนะฮะตรงนี้ผมเข้าใจว่าตัวท่านนายกเองท่านก็คงคงจะต้องดูอยู่และก็ทุกอย่างคงจะสามารถทำความเข้าใจกันได้ครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะนโยบายหลักๆที่แต่ละพรรคเขาหาเสียงเอาไว้สมมุตินะคะสมมุติว่าวันนี้เนี่ยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยอาจไปอยู่ในมือของพรรคใดพรรคหนึ่งจะเป็นพลังประชารัฐหรือว่าประชาธิปัตย์แต่ว่าสิ่งที่เขาได้มีการหาเสียงกับพี่น้องประชาชนเอาไว้จริงๆโดยเฉพาะเรื่องของราคาพืชผลทางการเกษตรข้าวยางพาราทุกอย่างจะถูกนำไปสู่การปฏิบัติจริงได้ไหมคะ
คือคือตรงนี้เหมือนเหมือนที่ผมบอกนะครับว่า ในกรณีของกระทรวงเกษตรในที่เป็นข่าว
ค่ะ
และก็มีท่านสสภายในพรรคพลังประชารัฐออกมาพูดเนี่ยนะครับเราไม่ได้พูดถึงตัวบุคคลว่าใครจะมาเป็นรัฐมนตรีถูกไหมครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเราพูดในหลักการว่าวันนี้เนี่ย เราเดินทางไปหาเสียงกับพี่น้องประชาชนไว้เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยนโยบายหลักๆของพรรคเนี่ยมันจะเกี่ยวกับภาคเกษตรสินค้าราคาเกษตรนะครับอะไรเหล่านี้เพราะฉะนั้นหลายๆคนก็เลยสะท้อนปัญหาไปให้กับทางหัวหน้าพรรค
ค่ะ
อืม
ได้พิจารณานะครับซึ่งในการเจรจาร่วมรัฐบาลนั้นเนี่ยทางพรรคได้มอบหมายกับทางท่านหัวหน้าพรรคกับท่านเลขาธิการพรรคไปเจรจาเป็นการเจรจาระหว่างพรรคการเมืองต่อพรรคการเมืองนะครับ
ค่ะ อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านสสในพรรคได้สะท้อนไปแต่สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่ท่านหัวหน้าพรรคกับท่านเลขาธิการพรรคนะครับว่าการเจรจาเป็นอย่างไรทุกคนก็ย่อมปฏิบัติตามนั้นนะครับ
อืมครับครับแล้วสำหรับพรรคพลังประชารัฐเองแหละครับผมนโยบายต่างๆที่ได้ไปหาเสียงมามารดาประชารัฐเอ่ยบัตรสวัสดิการต่างๆเนี่ยนะครับตรงนี้เองเนี่ยเราเราต้องยึดมันไว้หรือว่าต้องทำให้มันเกิดขึ้นให้ได้เลยไหมครับผม
ครับ ครับ แน่แน่นอนครับคือวันนี้เนี่ย
ครับ
นโยบายหลักๆของพลังประชารัฐเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็น พักหนี้กองทุนหมู่บ้านสามปีมารดาประชารัฐหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ย รัฐบาลใหม่ก็จะต้องทำต่อ
อืม
นะครับเพราะว่ามันเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ย นโยบายของพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยวันนี้เนี่ย ก็ได้ตั้งท่านสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์นะครับเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเป็นหัวหน้าคณะทำงาน
ครับ
หารือในเรื่องนโยบายรวมของรัฐบาลทุกพรรคนะครับซึ่งตอนนี้ก็กำลังหารือกันอยู่นะครับแต่ว่านโยบายหลักๆของพลังประชารัฐเนี่ย
อืม
เราสานต่ออย่างแน่นอนเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสี่จุดห้า
ค่ะ
ล้านใบเนี่ยตรงเนี้ยก็เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะครับหรือมารดาประชารัฐเนี่ย ทางรัฐบาลก็จะต้องดำเนินการนะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
พูดถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยจะมีการไปเพิ่มวงเงินเข้าไปในบัตรตามที่ก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีการหาเสียงเอาไว้ไหมอะคะมีมีความเป็นไปได้ไหมคะว่าตัวเลขตรงนี้มันจะเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนอะค่ะ
อืม
ในรายละเอียดเนี่ยนะครับก็คงมีการปรับปรุงบ้างนะครับเพื่อให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับแล้วก็เพื่อให้ครอบคลุมกับพี่น้องประชาชนผู้มีรายได้น้อยนะก็คงมีการปรับปรับปรุงบ้างนะครับแต่
ค่ะ อ่า ค่ะ
อืม
ว่าผมเข้าใจว่าอาจจะมีการ ขยายตัวเลขเพราะว่าวันนี้ การที่ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้มีรายได้น้อยเนี่ยนะครับ บางฝั่งก็มาวิพากษ์วิจารณ์ว่าคนมันจนลง
ค่ะ
ครับ
ประเทศอะไรเงี้ยแต่จริงๆตรงนี้มันเป็นสิ่งจำเป็นที่เราจะต้องช่วยให้เขายืนได้ นะครับไม่ใช่ว่าไปส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ใช่นะฮะ
เออใช่ใช่เพราะกระแสข่าวก็มาเยอะเหมือนกัน
ก็มีเขามีกติกามีหลักเกณฑ์มีคุณสมบัติแล้วก็
ค่ะ
เป็นสิ่งที่ต้องช่วยให้เขายืนอยู่ได้เพื่อไปทำงานต่อไปฮะ
ที่ผ่านมามันเป็นตอบโจทย์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากแก้ไขปัญหารากหญ้ากับพี่น้องประชาชนได้จริงๆไหมคะคุณธนกรคะเท่าที่เราดำเนินโครงการนี้มาค่ะ
นะครับ ผมว่าในในในส่วนหนึ่งนะผมว่ามันมันได้นะครับแล้ววันนี้เหมือนที่ผมบอกว่า
ค่ะ
วันนี้เมื่อเมื่อเรามีนายกรัฐมนตรีชื่อพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ท่านมี ภาวะผู้นำนะครับมีความเด็ดขาดกล้าคิดกล้าทำแล้วมาบวกกับครม.นะคณะรัฐมนตรีที่มาจากนักการเมืองเนี่ย
อืม ครับ
เราต้องอย่าลืมว่านักการเมืองเนี่ยนะครับอยู่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนมากที่สุด
อืม
ย่อมจะเข้าใจปัญหาของประชาชนมากกว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นเมื่อสองส่วนมาบวกกันเนี่ยผมเชื่อว่าจะสามารถที่จะเดินหน้าประเทศไปข้างหน้าได้และสามารถที่ไป
ครับ
ค่ะ
ช่วยเศรษฐกิจฐานรากของประเทศให้มันไปได้
อ่า
เดี๋ยวเศรษฐกิจมันก็ค่อยดีขึ้นนะครับ
ค่ะค่ะ
ตรงนี้อยากให้มองมุมนี้ว่า เพราะในอดีตเนี่ยเราเข้าใจนะครับว่ามันเป็นรัฐบาลพิเศษ แต่วันนี้เนี่ย มันมีเป็นรัฐบาลปกติตามระบอบประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นเนี่ยมีนักการเมืองคนที่ใกล้ชิดกับชาวบ้านมาเป็นผู้บริหารด้วย
ค่ะ
อืม
ผมเชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้นและการบริหารจัดการเนี่ยมันจะตรงเป้าหมายตอบโจทย์ของพี่น้องประชาชนได้
ครับพูดถึงเศรษฐกิจ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เลยนึกถึงโฉมหน้าค่าตาของทีมเศรษฐกิจนะครับก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวมาด้วยว่าอาจารย์สมคิดจาตุศรีพิทักษ์เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าท่านไม่ได้มาดูแลกระทรวงเกรด เอ สำคัญที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจเนี่ยนะครับท่านจะไม่มาร่วมกับรัฐบาลชุดนี้จริงๆแล้วประเด็นนี้เนี่ยข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไรครับ
ตรงตรงนี้ผมผมไม่ทราบนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าท่านอาจารย์สมคิดเนี่ยก็เป็นบุคคลสำคัญของของรัฐบาลนะครับแล้วก็ท่านก็มีบทบาทในการดูแลทางด้านเศรษฐกิจนะครับแล้วก็หลายๆอย่างนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่ายังไงท่านก็ต้องคิดถึงพี่น้องประชาชนเป็นหลัก
ค่ะ
นะครับว่าจะทำยังไงต่อหรือจะตัดสินใจยังไงแต่ว่าในส่วนที่พิธีกรถามเนี่ยผมยังไม่ได้ยินเรื่องนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับครับ
อืม
อ่าคุณธนกรคะเมื่อสักครู่เนี่ยคุณธนกรบอกว่าเชื่อว่าพอมีฝ่ายการเมืองมามาร่วมงานมันก็จะต่างกันกับรัฐบาลพิเศษที่เข้ามาตามที่เราทราบกันการทำงานจะง่ายขึ้นแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งเนี่ยบอกว่าเอ๊ะแล้วมันอาจจะมีเกมการเมืองในสภาเพราะมันคือการเมืองเต็มรูปแบบมันจะง่ายขึ้นจริงๆเหรอคะการขับเคลื่อนนโยบายต่างๆณวันนี้ค่ะ
ผมว่ามันมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้เนี่ย เรามีฝ่ายค้านที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบรัฐบาลเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับ
ค่ะ
วันนี้เจ็ดพรรคการเมือง ผมคิดว่า ท่านเตรียมตัวที่จะเป็นฝ่ายค้านที่ดีในการตรวจสอบรัฐบาลดีกว่านะครับแล้วก็มีอะไรเนี่ยท่านไปเอาไปในสภาเลยใช้ระบบรัฐสภาในการแก้ปัญหานะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องไปใช้ระบบที่จะมี ผมเห็นบางบางกลุ่มการเมืองบางพรรคเริ่มพูดถึงเรื่องม็อบเรื่องอะไรเหล่านี้ซึ่งมันไม่เกิดประโยชน์กับประเทศนะฮะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้ประเทศมันน่าจะปลองดองกันได้และเดินหน้าประเทศได้แล้วนะครับแล้วก็พรรคการเมืองคุณก็ใช้เวทีรัฐสภาเนี่ย
อ่า
อืม
ในการตรวจสอบรัฐบาลไปอย่างเข้มข้นเนี่ยผมอยากเห็นแบบนี้มากกว่านะฮะดีกว่าไปใช้ ใช้ประชาชน มาต่อสู้กันบนท้องถนนเพื่อเพื่อเป้าหมายของกลุ่มการเมืองตรงนั้นผม
อืม
ค่ะ
คิดว่ามันไม่ถูกต้อง
อ่าฝ่ายค้านวันนี้เดี๋ยวมีให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะคะเพราะเขาบอกว่าพร้อมทำงานกันเต็มที่แต่คุณ
ครับ ครับ
ครับ
ธนกรคะไหนๆก็ไหนๆแล้ววันนี้ยังไม่ทราบว่าจะสามารถฟอร์มทีมจัดตั้งรัฐบาลได้อย่างเป็นรูปธรรมภายใต้กรอบเวลาวันไหนถ้าอย่างนั้นเนี่ยการจัดประชุมอาเซียน
จะทันไหมครับ
จะทันไหมคะจะเป็นรัฐบาลชุดเก่านะวันนี้หรือว่ารัฐบาลใหม่มา
ผมผมคิดว่า
อ๋อ
ดูแลคะ
ผมคิดว่ามันมันทันอยู่แล้ว
ค่ะ
คือวันนี้รอเพียงท่านนายกอย่างเป็นทางการเท่านั้นเองนะครับส่วนส่วนคณะรัฐมนตรีเนี่ย
อ่าค่ะ
มันก็มีการหารือกันเรื่องทุกๆเรื่องและเรื่องตัวบุคคลเรื่องตำแหน่งเรื่องอะไรกันแล้วกระทรวงกระทรวงนะครับแต่ว่ามันอาจจะมีบางมุมที่ยังไม่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวทุกอย่างก็จบ
อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่เดี๋ยวเราคงได้มาคุยกัน
แล้วก็เดินหน้าประเทศได้
ครับผม
นะคะ
ครับ
วันนี้ชัดเจนนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับคุณธนกร วังบุญคงชนะนะครับซึ่งเป็นรองโฆษกของพรรคพลังประชารัฐ